สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ภาพรวมตลาดวันนี้เรามอง SET Index น่าจะแกว่งตัว sideway แต่ว่าอิงทางลงนะคะ อยู่ในกรอบ หนึ่งหกสองศูนย์ หนึ่งหกสี่ศูนย์ นะคะ ก็น่าระมัดระวังสำหรับแรงขายท้ายตลาดนะคะ เรามองเรื่องของการปรับดัชนีตัว ฟุตซี่ รีบาลานซ์ วันนี้นะคะ ก็น่าจะส่งผลให้เกิดความผันผวนโดยเฉพาะยิ่งในช่วงท้ายตลาด ที่จะใช้ราคาปิดวันนี้นะคะ เพราะว่า ก็มีการปรับลดน้ำหนักการลงทุนในตลาดหุ้นไทยลงไปประมาณ สี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ตรงนี้อาจจะ ก่อให้เกิดมีแรงขายออกมานะคะ ในช่วงท้ายตลาด อีกส่วนหนึ่งที่เรามองนะคะ คือความระมัดระวังแรงขาย ลดความเสี่ยงของนักลงทุนทั่วไปด้วยนะคะ เพราะว่าจะมีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในสัปดาห์หน้านะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่าสัญญาณทางด้านเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยเริ่มที่จะมีความไม่แน่นอนนะคะ ก็ก่อนหน้านี้ทุกคนค่อนข้างกังวลนะคะ กับ ผลกระทบจากการแพร่ระบาดของสายพันธุ์เดลต้าจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ ก็สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจับตา ต้นต้นเดือนนะคะ สัปดาห์ต้นเดือนเนี่ยเราก็จับตาเรื่องของตัวเลขภาคแรงงานออกมา ก็ถือว่าแย่แย่กว่าตลาดคาดมากนะคะ นักลงทุนส่วนใหญ่ก็มีความกังวลในเรื่องของผลกระทบตรงนี้ค่อนข้างมาก ว่าเศรษฐกิจอาจจะชะลอตัวลงภาคแรงงานอาจจะไม่ฟื้นตัวอย่างที่คาดนะคะ แต่ว่าเมื่อวานตัวเลขเศรษฐกิจในเรื่องของยอดค้าปลีกออกมาก็กลับมาดีกว่าที่ตลาดคาดค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ อย่าง Retail Sale เนี่ยตลาดคาดลบเอ่อลบประมาณ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปรากฏว่าออกมาเติบโต ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนสิงหาคมนะคะ ตรงนี้เป็นสัญญาณทางเศรษฐกิจที่ออกมาค่อนข้าง mix นะคะ นักลงทุนเนี่ยน่าจะต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าทุกคนก็คงจะยกยอดไปดูมุมมองของทางเฟดนะคะ ต่อเรื่องของแนวโน้มความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจสหรัฐในระยะต่อไปจะเป็นอย่างไร เพื่อที่จะส่งสัญญาณในเรื่องของการปรับนโยบายทางด้านการเงินนะคะ ก็คงไปจับตาเรื่องการประชุมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กันยายนสำหรับ เอฟ โอ เอ็ม ซี ในสัปดาห์หน้านะคะ ว่าเฟดเนี่ยจะมีการเปลี่ยนตัว กรอบกำหนดการที่จะดำเนินนโยบายปรับนโยบายทางด้านการเงินก็คือตัว คิว อี Tapering ไปจากสิ้นปีหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณทางเศรษฐกิจที่อาจจะไม่ได้ชัดเจนมากจากทางสหรัฐนะคะ นักลงทุนอาจจะยังมีความสับสน แล้วก็ การลงทุนเนี่ยก็น่าจะได้รับผลกระทบในเชิงเซนติเมนต์ไปด้วยนะคะ ก็คิดว่าน่าจะอยู่ในโหมดของความระมัดระวังกันค่อนข้างมาก แต่ถึงแม้ว่าเราจะมองว่าจะมีการผันผวนของ SET Index อิงในเชิงทางลงจากการปรับพอร์ตของตัวฟุตซี่เองก็ดี หรือว่าขายลดความเสี่ยงเพื่อรอการประชุมเฟดเองก็ดี เรายังมองว่าตัว downside ของเราอาจจะถูกจำกัดด้วยปัจจัยภายในของเราเองนะคะ ที่จะเข้ามาเป็นตัวช่วยประคองนะคะ เราก็มองในเรื่องของแรงหนุนจากภาครัฐที่ค่อนข้างเต็มที่ในเรื่องของการเปิดเมืองนะคะ ก็ ก็มองในในเรื่องของความพยายามที่จะ มีการผลักดันตัว มาตรการต่างๆออกมาต่อเนื่องเพราะว่าก็คงเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าช่วงปลายปีมันเป็นช่วงไฮซีซั่นของภาคการท่องเที่ยวนะคะแล้วเราเผชิญเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มาสองปีติดกันนะคะถ้าเราพลาดรอบนี้ก็รอบหน้าก็อาจจะต้องเป็นปีปลายปีหน้าเลยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยมองว่าภาครัฐก็ต้องพยายามกันค่อนข้างเต็มเต็มที่นะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยทางผู้ว่าททท.ก็ออกมาบอกว่าไอ้โครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสามหรือว่าทัวร์เที่ยวไทยเนี่ยจะเปิดนะคะจะดำเนินการเปิดแน่นอนนะคะลงทะเบียน ในวันที่ยี่สิบสี่กันยายนนี้แล้วนะคะแล้วก็จะให้เริ่มใช้สิทธิ์ตั้งแต่สิบห้าตุลาคมนะคะเพราะฉะนั้นเรามองความพยายามในเรื่องของการสนับสนุนเรื่องของการเปิดเมืองเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็คือการท่องเที่ยวภายในของคนไทยเรากันเองนะคะก็น่าจะได้แรงหนุนในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็ถ้าจะฝากความหวังอีกนิดนึงก็คือของต่างชาตินะคะอันนี้คงต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ประเมินสถานการณ์นะคะเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศนะคะว่าในระยะต่อไปจะเป็นอย่างไรนะคะคือถ้าสามารถที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาได้มากขึ้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ในเชิงบวกบวกต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นมองว่าปัจจัยนี้เนี่ยก็คงต้องรอติดตามแล้วก็น่าจะมีอัพไซด์รออยู่นะคะถ้าถ้าสามารถประกาศเป็นทางการอย่างเช่นเรื่องของการปรับเกณฑ์ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาได้มากขึ้นหรือว่าไม่ต้องกักตัวหรือว่าลดจำนวนวันกักตัวล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยในเชิงบวกข้างหน้าที่นักลงทุนก็ยังยังคงรอรออยู่นะคะสำหรับแรงกระตุ้นจากภายในประเทศของเราเองนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยเราก็ยังมองธีมเรื่องของการเปิดเมืองเนี่ยน่าจะถูกสลับสับเปลี่ยนเวียนกลับมาเล่น กันเป็นระยะนะคะต่อเนื่องไปจนถึงปลาย ไตรมาสสี่เลยนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยการสลับสับเปลี่ยนเวียนกันเล่นตรงนี้เนี่ยเราก็มองว่าการเลือกหุ้นเนี่ยก็น่าจะต้อง selective นะคะถึงแม้อยู่บนธีมเดียวกันเรื่องของการเปิดเมืองนะคะเราก็ค่อนข้างอยากจะสรรหาตัวที่ดู laggard เข้ามาแนะนำนะคะสำหรับ Pick of the Day ของเราวันนี้สองตัวนะคะเราเลือก บี ดี เอ็ม เอส กับตัว Land and House นะคะตัว บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยก็น่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องของการเปิดเมืองด้วยนะคะลุ้นเรื่องของการเปิดรับคนไข้ต่างชาตินะคะก็ถือว่าเป็นหนึ่ง sector ทีเดียวที่จะได้ประโยชน์จากการเปิดเมือง รับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะถ้าสามารถที่จะเข้ามาในกรุงเทพได้แบบไม่ต้องกักตัวหรือว่าลดจำนวนการกักตัวลงเหลือ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะก็จะเป็นแรงหนุนการฟื้นตัวที่ดีนะคะของทางโรงพยาบาลที่สามารถรับคนไข้ต่างชาตินะคะได้เพิ่มขึ้นนะคะก็เชื่อว่า ลูกค้าชาวต่างชาติเนี่ยจะกลับเข้ามาเป็นจำนวนมากนะคะแล้วถ้าเทียบราคาหุ้น บี ดี เอ็ม เอส มองค่อนข้าง laggard นะคะเพราะว่าปรับขึ้นไม่มากนะคะโดยรวมก็คือ laggard กลุ่มนะคะราคาก็น่าสนใจเมื่อวานนี้ปิดที่ ยี่สิบสองบาทเจ็ดสิบ นะคะ Trading Range ที่เราให้นะคะในรอบนี้ที่น่าสนใจก็คือ ยี่สิบสองจุดสอง ถึง ยี่สิบสี่ บาทนะคะ ตัวที่สองก็คือ Land and House นะคะตัวนี้ก็แนวโน้มก็ยังมองว่าน่าจะฟื้นตัวได้นะคะเพราะว่าเรื่องของการขายบ้านแนวราบเนี่ยน่าจะกลับมาดีได้หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มจะคลี่คลายไปนะคะลูกค้าก็มีความกล้าที่จะกลับเข้ามาเยี่ยมชมโครงการมากขึ้นนะคะในเวลาเดียวกันเนี่ยในธุรกิจเช่าก็กระเตื้องขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ traffic น่าจะมากขึ้นนะคะสำหรับคนที่อยากจะออกมาใช้ชีวิตให้เป็นเกือบเกือบกึ่งกึ่งปกติมากขึ้นนะคะประกอบกับตัวบริษัทร่วมนะคะอย่าง Home Pro หรือว่า แอล เอส เอฟ จี เนี่ยก็กลับมาทำกำไรได้ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแรงหนุนในเรื่องของ ภาพการฟื้นตัวสำหรับ Land House ก็ค่อนข้างจะมีนะคะแล้วก็อานิสงส์เรื่องของการเปิดเมืองก็ค่อนข้างจะได้แล้วถ้าเทียบราคาหุ้นเช่นเดียวกันนะคะเรามองว่า laggard นะคะ ค่อนข้างน่าสนใจในการจะลุ้นการปรับตัวเพิ่มขึ้นของราคานะคะเพราะว่าราคาเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นน้อยกว่าเซ็ตนะคะ บวก สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นถ้าเทียบกับบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเซ็ตนะคะแล้วก็ พี อี ยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะคะเทรดที่ สิบสอง เท่าเทียบ สิบห้า เท่านะคะจากค่าเฉลี่ยนะคะก็ในขณะที่ภาพการฟื้นตัวของการดำเนินการเนี่ยการดำเนินงานเนี่ยยังคงดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรามองราคาหุ้นตรงนี้ก็ยังน่าสนใจนะคะเพราะฉะนั้นสองตัวที่เราฝากไว้ Pick of the Day วันนี้นะคะก็เป็นหุ้นเปิดเมืองนะคะที่ได้อานิสงส์แล้วราคายัง laggard ด้วยนะคะ บี ดี เอ็ม เอส Land and House ตัว Land House เมื่อวานปิดที่ แปดบาทยี่สิบห้า นะคะ Trading Range นะคะ เจ็ดบาทเก้าสิบห้า ถึง แปดบาทหกสิบห้า นะคะส่วน Technical Pick สองตัววันนี้นะคะเราเลือก เอ่อ ซี บี จี ฮาน่า แล้วก็ เอ ที พี สามสิบ นะคะ
ครับมาต่อนะครับใน ในตัวของกลุ่ม Energy นะครับแล้วก็เป็นกลุ่มของโรงไฟฟ้านะครับคงจะจำได้นะครับก็มี เคยพูดหลายครั้งว่าหนึ่งในโครงการใหม่ๆนะครับที่ผู้ประกอบการเนี่ยรออยู่นะครับคือโครงการที่เวียดนามนะครับ เมื่อสองวันนี้นะครับก็ที่บูมเบิร์กก็มีรายงานความคืบหน้านะครับ ของแผนพัฒนาพลังงานเวียดนามฉบับที่แปดนะครับซึ่งอยู่ยังอยู่ในฉบับล่างนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะมีการปรับปรุงแก้ไขจากเดิมในช่วงเดือนกุมภานะครับก็ดูอันใหม่เนี่ยถ้าดูทรงร่างอันใหม่เนี่ยจะเป็นการลดเป้าการผลิตในปีเจ็ดสามนะครับลง ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ จากเดิม จากแผนเดิมเมื่อเดือนกุมภานะครับส่วน ราย โรงโรงไฟฟ้า ประเภทไหนจะโดนตัดนะครับก็ดูแล้วจะเป็นเรื่องของพลังลมลดลงนะครับแล้วก็นำเข้าจากต่างประเทศลดลงนะครับเพิ่มถ่านหินมา แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนโรงไฟฟ้าก๊าซนะครับซึ่งเป็นความหวังของผู้ประกอบการรายใหญ่ๆเนี่ยลดลงเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของร่างอันนี้เนี่ยเขาจะเหมือนกับตอนนี้เขาพยายามไปคุยกับหลายๆฝ่ายที่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการคงมีแผนออกมาอีกทีนะครับดูจากทรงแผนนี้นะครับโครงสร้างแผนนี้ก็น่าจะทรงนี้ครับทีนี้ถ้าดูมันมีอะไรเปลี่ยนไหม ก็ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนโรงไฟฟ้าก๊าซนะครับก็ยังเน้นเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ปรับลงมากเพราะฉะนั้นแผนการ ประมูลใหม่จะได้โครงการใหม่ของบีกิมกับกัฟนะเขายังมีลุ้นต่อไปนะครับก็น่าจะเป็นปัจจัยเร่งราคาหุ้นไปถึงปลายปีได้นะครับ แต่ว่าในส่วนของ ต้นทุนพลังงานก็ยังเป็นส่วนอันนึงที่ทำให้มีแรง กดสำหรับ sector นี้แต่ถ้าเราดูในเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆแล้วก็แผนอันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องลบนะครับเป็นเรื่องกลางๆนะครับก็ยังแนะนำ ตอนนี้เนี่ยมี buy อยู่นะครับก็คิดว่าถ้าเรื่องของแผนพลังงานเนี่ยอาจจะต้องมองสองตัวนะครับ เรื่องของโรงไฟฟ้าก๊าซที่เวียดนามเนี่ยต้องมองบีกิมกับตัวกัฟนะครับ
ต่อที่อามานะนะครับ ในไตรมาสสองนะครับอามานะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ล้านนะครับ เป็นสถิติสูงสุดใหม่อีกครั้งนะครับ โดยกำไรเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ยี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ จากรายได้ทุกรายประเภทเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะ คิว ออน คิว นะครับ ซึ่งก็เป็นจากรายได้ที่เพิ่มขึ้นทุกรายการเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนกำไร หก เดือนนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านนะครับ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนเนี่ย สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทางด้านสินเชื่อเนี่ยในไตรมาสสองนะครับหดตัวลง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับ และทำให้สินเชื่อเนี่ยเติบโตจากสิ้นปี หกสาม เนี่ยเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ year to date นะครับ โดยทางมานะนะครับยังได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับทำให้ลูกค้าเข้ามาขอสินเชื่อชะลอตัวลงไปนะครับ ประกอบกับการติดตามเร่งติดตามให้ลูกค้ามาชำระหนี้นะครับ รวมไปถึงการตัดหนี้ศูนย์นะครับทำให้สินเชื่อหดตัวลงนะครับ แต่การเร่งให้ลูกค้ามาชำระหนี้นะครับ รวมถึงการปรับโครงสร้างให้กับลูกค้านะครับ ก็ทำให้ เอ็น พี แอล ลดลงด้วยนะครับ โดยลดลงเหลือ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าสินเชื่อของอามานะจะหดตัวลงในไตรมาสสองนะครับ แต่ว่าทางอามานะเนี่ยยังคงเป้าสินเชื่อในปี หกสี่ ไว้เหมือนเดิมนะครับ โดย ตั้งเป้าไว้ที่จะปล่อยสินเชื่อใหม่เนี่ย หนึ่งจุดหก ถึง สองพัน ล้านนะครับ หรือคิดเป็นอัตราการเติบโตในประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ทางฝ่ายยังคงประมาณการกำไรปี หกสี่ ไว้เหมือนเดิมนะครับ โดยคาดว่าจะมีกำไรนะครับ สามร้อยยี่สิบสี่ ล้านนะครับ เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ส่วนปี หกห้า นะครับ คาดว่าจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่ร้อยสิบเจ็ด ล้านนะครับ ปรับไปใช้ราคาพื้นฐานปี หกห้า นะครับ ที่ หกบาทหกสิบ นะครับ แนะนำทยอยซื้อนะครับสำหรับอามานะ
ค่ะมาต่อกันที่ในส่วนของราคาทองคำนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองคำก็ปรับตัวร่วงลงแรงนะคะ ก็ ลงไปทำโลที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะ ก็เป็นโลที่ ต้องบอกว่าในรอบเดือนนะคะแล้วก็ในส่วนของราคาที่ปรับตัวร่วงลงมาเนี่ยตรงนี้ก็ทำให้ภาพระยะสั้นเนี่ยกลับมาเป็นทางลงนะคะหลังจากหลุดระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ไปเมื่อวานในช่วงเย็นนะคะแล้วก็สัญญาณทางเทคนิคเนี่ย กดดันค่อนข้างแรงนะคะให้สัญญาณที่เป็นลบนะคะ ตรงนี้เองเนี่ยเรามองว่าในช่วงเ, เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะประมาณช่วงค่ำเนี่ยก็มีเรื่องของรายงานตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่ออกมา ค่อนข้างดีนะคะก็ดีกว่าที่ตลาดคาดการทั้งในเรื่องของตัวเลขค้าปลีกนะคะของสหรัฐแล้วก็ตัว Philadelphia Fed Manufacturing เองนะคะก็ออกมาดีกว่าคาดด้วยนะคะตรงนี้ก็เลยกลับมาเป็นแรงหนุนกับตัวดอลลาร์สหรัฐนะคะให้แข็งค่าขึ้นเทียบกับตะกร้าสกุลเงินสำคัญในตลาดโลกนะคะ Dollar Index เนี่ยขึ้นไปใกล้แนวต้านระดับประมาณสักเก้าสิบสามจุดแล้วก็ตัว bond yield นะคะสิบปีของสหรัฐเนี่ยก็ปรับตัวพุ่งขึ้นมานะคะ ตรงนี้เนี่ยในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาเนี่ยหนุนภาพการฟื้นตัวนะคะของเศรษฐกิจสหรัฐในขณะเดียวกันก็เป็นแรงกดดันนะคะในเรื่องของการที่ กระตุ้นมุมมองเกี่ยวกับการที่เฟดเองเนี่ยมีโอกาสที่จะประกาศในเรื่องของตัว คิว อี tapering เนี่ยเร็วกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้นะคะขณะที่สัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ด้วยวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ตรงนี้นะคะก็ยิ่งทำให้นักลงทุนเนี่ยมีความวิตกกังวลแล้วก็มองในเรื่องของตัวสภาพคล่องที่จะดึงออกมา ดึงออกจากตลาดนะคะ เป็นแรงกดดันกับตัวราคาทองคำนะคะ ตรงนี้เองเนี่ยเรามองว่าในส่วนของราคาทองคำที่ปรับตัวลดลงมานะคะอาจจะมี technical rebound ได้บ้างแต่ว่ายังมองว่าน่าจะอยู่ใน กรอบที่ค่อนข้างจำกัดนะคะสำหรับในส่วนของการ rebound ในวันนี้แล้วก็นักลงทุนยังรอความชัดเจนจากการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในสัปดาห์หน้ารวมถึงในคืนนี้เองเนี่ยเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจ อย่างตัว Michigan Consumer Sentiment นะคะก็ เป็นในเรื่องของความเชื่อมั่นผู้บริโภคเองเนี่ยก็คาดการจะออกมาในทิศทางที่ค่อนข้างสดใสนะคะตรงนี้ก็น่าจะยิ่ง เป็นแรงหนุนกับตัวดอลลาร์แล้วก็ในส่วนของตัวบอนด์ยิลด์ให้ปรับขึ้นแล้วก็เป็นแรงกดดันกับตัว ราคาทองคำมากกว่าที่จะ เป็นแรงหนุนนะคะดังนั้นเนี่ยเราเลยมองว่าในส่วนของตัวราคาทองคำเองเนี่ย น่าจะ มีแนวโน้มแกว่งตัวอยู่ในทิศทางลงได้ต่อนะคะ rebound ขึ้นมาเนี่ยยังมองติดแนวต้านแถวระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม นะคะส่วนแนวรับเนี่ยก็มองว่าระหว่างวันเนี่ยอาจจะลงไป test low เดิมนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ได้นะคะที่ทำไว้เมื่อคืนนี้แต่ว่าถ้า ปรับตัวลงหลุดลงไปนะคะสำหรับระยะถัดไปเนี่ยเรามองว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ก่อนนะคะแล้วก็ถ้าไม่อยู่เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เนี่ยอาจจะมีให้เห็นแต่ก็ยังมองว่าราคาทองคำอาจจะยังไม่ได้เร่ง ลงไปแรงๆเหมือนเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะเนื่องจากว่าถ้าดูในเรื่องของตัวเลขคืนนี้เนี่ยน้ำหนักความสำคัญอาจจะไม่เท่ากับตัวเลขค้าปลีกหรือว่าตัวเลข ในส่วนของ manufacturing ที่ออกมาเมื่อคืนนะคะ นอกจากนี้เองเนี่ยเรามองว่าในส่วนของตัวการ rebound ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยยังมองว่าน่าจะเปิดโอกาสสำหรับในฝั่ง short ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยในส่วนของตัว จี โอ ยู สองหนึ่ง ซึ่งเทรดเป็นพรีเมียมเหนือราคา spot อยู่แค่ประมาณหนึ่งเหรียญนะคะก็ยังเป็นโอกาสในการที่จะเข้าไปเก็งกำไรในฝั่ง short ในช่วงที่ดีดตัวขึ้นมาแล้วก็ติดแนวต้านนะคะสำหรับตัวราคาทองคำ spot แล้วก็ตัว จี โอ ยู สองหนึ่ง จึงแนะนำให้ Trading Short นะคะ จี โอ ยู สองหนึ่ง ในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย สี่สิบหก นะคะถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำในวันนี้ค่ะ